สวัสดีครับวันนี้จะเสนอตัว3ล้อไฟฟ้ารุ่นใหม่หลังคานะครับ รุ่นใหม่รุ่น 2025 ครับรุ่น Chipper นะครับผม รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด4สีนะครับ สีม่วงนมนะครับสีฟ้าพาสเทลนะครับ สีครีมแดงนะครับ แล้วก็สีเขียวประชานะครับ สวยมากเลยนะครับสี รุ่นนี้สังเกตง่ายๆนะครับ ด้านหลังนี้จะมีหลังคาแคปนะครับ หลังคาที่สามารถกันฝน กันลมกันกระแทกกันอะไรจากด้านหลังได้เลยนะครับ สวยงามนะครับเหมือนรถยนต์เลยครับเหมือนหลังคาแคปครับ กลับมาที่ด้านหน้ากันอีกทีนะครับ มาดูไฟหน้าของเขาสวยงามมากนะครับเป็นไฟรุ่นใหม่ LED ยาวเลยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำเป็นไฟโปรเจคเตอร์ทั้งหมด4ดวงครับอยู่ด้านใน เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันนะครับ พอจะเปิดสวิตช์ก็เป็นไฟ LED ยาวด้านหน้านะครับ แล้วก็เปิดไฟสูงจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์4ดวงนะครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยว ในตัวนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อันนี้เป็นไฟเบรกข้างท้ายนะครับ เวลากดเบรกไฟเบรกก็จะขึ้นนะครับ แล้วกดไฟเลี้ยว จะขึ้นด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วเวลาเปิดไฟหน้านะครับจะมีไฟเบรกขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟส่องทะเบียนนะครับ และรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวฝนตกเลยนะครับมีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับ อยู่ด้านหน้าเลยนะครับผม ขนาดยาวเลยนะครับ ด้านกระจกนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ นี่ครับกระจกด้านข้างน่ารักเลยนะครับ บังโคลนหน้าเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นแบบใหญ่นะครับ กันน้ำกันฝนกันโคลนกระเด็นได้ดีครับ รุ่นนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นล้อรุ่นใหม่นะครับเป็นล้อแม็กแล้วก็เป็นยางขนาด 80/100 นะครับ-9นะครับ เป็นล้อแม็ก9นิ้วนะครับผมแบบใหม่ล่าสุดเลย มาดูด้านในนะครับ เป็นจอ LCD ใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็ตรงแฮนด์ก็มีตาโลโก้ขึ้นนะครับผมเหมือนจอตรงด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นจอ LCD ใหม่ล่าสุดนะครับจอใหญ่นะครับ จะมีบอกความเร็วนะครับบอกโวลต์แล้วก็บอกแบตเตอรี่แล้วก็บอกตำแหน่งเกียร์นะครับผม ตัวนี้ยังมีช่องเก็บของด้านหน้านะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม ตัวเบรกด้านขวาจะมี parking brake นะครับผม ด้านซ้ายก็มี parking brake นะครับ แล้วก็ยังมีเบรกเท้าที่ด้านล่างด้านขวานะครับ ยังไม่พอนะครับยังมีเบรกมือให้อีกนะครับ อยู่ด้านขวานะครับ มีทั้งหมด 4 เบรกเลยนะครับผม ตรงแฮนด์ด้านซ้ายนะครับ จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ มีแตรแล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำนะครับผม แล้วก็ดังด้านขวานะครับ จะเป็นบอกตัว D ครับ เดินหน้า R ถอยหลังนะครับแล้วเกียร์ 1 2 3 นะครับ มี 3 เกียร์ครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ บิดเข้าไปได้เลย กุญแจนะครับ ให้มา 2 ดอกนะครับ แล้วก็รีโมท 2 อันนะครับ แล้วก็สามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ กดที่รูปสายฟ้านะครับสตาร์ทได้แล้วก็จะมีตัวกันขโมยด้วยนะครับ มีสัญญาณกันขโมยได้ด้วย และรุ่นนี้พิเศษนะครับ ก็ยังให้เกียร์ slow มานะครับ สามารถใช้ขึ้นเขาหรือบรรทุกของหนักได้นะครับนี่ครับ เกียร์ L กับ High เนี่ยครับ เบาะนั่งนะครับ จะมีพนักพิง แล้วก็มีที่เท้าแขนด้านหน้านะครับ เบาะหลังก็เช่นกันนะครับ เป็นเบาะกว้างใหญ่นะนั่งได้2คนสบายๆ มีพนักพิงนะครับ แล้วก็มีตัว กันลื่น ที่เท้าข้อมือนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นแบบใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นยางนะครับ มีทุกสีตามสีรถนะครับ เขียวก็เขียวแดงก็แดง ฟ้าแล้วก็ม่วงนะครับ ยังมีสามารถบรรทุกของได้เพิ่มจากเบาะหลังนะครับ จากที่นั่งนะครับ เปิดขึ้นมาจะเป็นกระบะท้ายนะครับ สามารถเก็บของได้จุใจนะครับ ด้านหลัง วิธีเปิดก็เปิดสวิตช์จากด้านหลังนี่ครับ ไขกุญแจตรงข้างหลังนี้ได้เลยครับ กดปุ๊บก็สามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับ เก็บของได้ครับด้านหลัง วิธีเปิดเบาะหลังเป็นกระบะท้ายนะครับ ไขกุญแจทางด้านหลังนี้นะครับ หัวทางขวาดังก๊อก แล้วก็สามารถเปิดเป็นที่เก็บของด้านหลังได้ สามารถเก็บของเพิ่มได้เยอะเลยนะครับ ช่วงล่างหน้านะครับ จะเป็นระบบดรัมหน้านะครับ แล้วก็ดรัมหลังนะครับ แล้วก็โช้คเป็นแบบไฮดรอลิกแท้เลยนะครับ รองรับน้ำหนักได้ดีนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ 1,500 วัตต์เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีเป็นดรัมเบรกนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็มีแหนบนะครับ สามารถบรรทุกของได้นะครับ รับน้ำหนักได้ 200 โลขึ้นไปนะครับ มาดูไฟท้ายกันต่อเลยนะครับ เป็นไฟท้ายยาวนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็เป็นไฟทับทิมตอนกลางคืนนะครับ แล้วมีกันชนอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เรามาส่องดูด้านแคปของด้านหลังนะครับ ก็คือเป็นกระจกนะครับ แข็งแรงใหญ่เลยนะครับ สามารถมองทะลุได้นะครับ จากด้านหน้า หลังคาก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีสีแดง สีเขียวนะครับ สีฟ้ากับสีม่วงนะครับ สวยงามเลยครับ สีเดียวกับตัวรถเลย พาดูตัวรถอีกทีนะครับ สีม่วงนมนะครับคันนี้ สีฟ้าพาสเทลนะครับ สีครีมแดง สีเขียวมัทฉะนะครับ กระจกก็สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ วิธีเข้าเกียร์ slow นะครับ จะมีตำแหน่งเกียร์ L กับ High นะครับ ถ้าเกิดกดเกียร์ slow ก็ดึงมาด้านหลังได้เลยครับ พอดึงเสร็จปุ๊บรถก็จะขับแบบว่าหนืดๆแต่สามารถขึ้นเขามีกำลังเยอะขึ้นนะครับ มันจะวิ่งได้ช้าลงแต่ว่าขึ้นเขาขึ้นอะไรได้ง่ายขึ้นครับ วิธีปลดเกียร์ slow นะครับ ต้องจอดนิ่งอยู่กับที่ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถดึงกลับขึ้นมาเป็นตำแหน่ง high ได้เหมือนเดิม แล้วรถก็จะวิ่งได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ พาชมสีทีนะครับ สีม่วงนมนะครับ ครีมแดง เขียวมัทฉะ ฟ้าพาสเทลนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ การรีวิวตัว Chipper รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มอเตอร์ 1,500 วัตต์นะครับ มีหลังคาแคปกระจก มีที่ปัดน้ำฝน ไฟเลี้ยวในตัวนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ทุกอย่างสีสันสวยงามนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ออกแบบใหม่ล่าสุดเลย ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ